Samplicity อุปกรณ์สำหรับกรองตัวอย่างในงาน chromatography กรองทีเดียวได้พร้อมกันถึง แปด ตัวอย่าง ไม่เมื่อยนิ้ว จัดเลย